ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ทีนี้เมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วถึงคราวก็ต้องแตกดับ ก็เรียกว่าวันตายมาถึง ทำยังไงให้ตายดีต้องศึกษานะเป็นเรื่องใหญ่นะ ตายนี่ไม่น่ากลัว แต่ถ้าเกิดทำตัวไม่ดีเนี่ยทำใจไม่ดีเวลาตายไปอบาย ชีวิตหลังการตายอยู่นานจะฝ่ายดีฝ่ายชั่วนานมาก เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านปีเมื่อเทียบกับอายุมนุษย์เจ็ดสิบห้าปีเนี่ยแหละ ถ้าเราชิงไปดีก็โหเสวยสุขนาน นับกันที่จุดสุดท้ายไง จิตเศร้าหมองไปอบายเพราะฉะนั้นเองต้องฝึกนะฝึกสมาธิให้ดี ฝึกบ่อยๆนั่นแหละว่าสุดท้ายจะใช้ ว่าสุดท้ายนี่นะจะไปสูงชั้นไหนก็ตามคือความใส นั่นแหละถ้าไม่ใสไม่หมองบางทีขึ้นไม่ได้ก็อยู่ตามต้นไม้นี่ไงลงไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้ ก็อยู่ตามปุมมะเทวดาบางลุกขะเทวดาเพราะว่า บุญไม่พอดันไม่ได้ บาปก็ดึงไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้พออย่างนี้ไง เพราะว่าเป็นมนุษย์ กรรมไม่ทำบุญไม่สร้างอ่ะ บางคนบอกโอ้ฉันนี่แหละบุญไม่ต้องทำเพราะฉันไม่ชั่วอ่ะก็อยู่ตามต้นไม้ก็แล้วกัน ก็ไม่มีแรงดันอ่ะ ถูกไหมล่ะมันต้องโน่นไม่ไม่ชั่วแต่มีแรงดัน นะเห็นไหมแค่คิดว่าเนี่ยไม่ชั่วก็พอขาดขาดทุนไปพวกนี้ พระพุทธเจ้าสอนสามอย่างนี่ละชั่วทำดีทำใจผ่องใสมีไหมพระพุทธเจ้าบอกให้มนุษย์ทำละชั่วอย่างเดียวเคยเจอไหม ทำไมนี้ตัวเอาเอง บอกเอาไม่ชั่วพอแล้วคนละศาสนานะคนละวงนะ ไอ้นี่คิดเอาเองคือเหนียวนะหากแหละ แล้วบอกว่าไม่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 เป็นไรมันต้องทำอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเองเราเข้าใจแต่ว่าวันตายนี่ใช้ความใส นั่นแหละ ใครใสก็ไปสูงหน่อยนั่นจำเป็นนะต้องฝึกนะเนี่ยฝึกสมาธิเพื่อฝึกเตรียมตัวตายเนี่ยแหละหลวงพ่อบอกทีเนี่ยเพราะตายในวันสุดท้ายสงครามชิงภพสำคัญ ชิงดีอยู่นานถ้าชิงไม่ดียุ่งเลย ทีนี้ถ้าเราไม่ซ้อมไปก่อนนี่ยุ่งนะบางคนโอ้งี้หมู ตอนตายค่อยนึกไม่ทันหรอกอะไรที่เราทำซ้ำๆเอาไว้มันจะเป็นภาพปรากฏ โดยเฉพาะความสิ่งที่ไม่ดีมันจะค้างใจนาน อะไรที่ทำไม่ดีมันค้างถูกไหม เราลองไปฆ่าคนมาสิไม่ไม่เคยหลุดเลยถูกไหมยิ่งทำไม่ดีมันค้างค้างนานมาก กลัวมาก ขนาดยังไม่ตายยังกลัวเขามาจับกลัวเขารู้เลยแค่นั้นเองนี่นะ ไอ้ตอนนี้จะมาโผล่ก่อนโอ้โหเศร้าใจเสร็จไปเลย ไอ้ของไม่ดีมันอยู่นานนะต้องรีบล้างซะก่อนนะ ไอ้ตอนตายมันปรากฏเร็ว ถ้าอยู่นานด้วยถ้าเกิดเราไม่ดีจริงมันล้างไม่ออกที่ยุ่งเลย อย่านึกว่าง่ายนะโอ้โหงี้สูนี้หมูเอาไว้ข้าพเจ้าตอนตายค่อยนึกความดีเสร็จ ก็ตอนนั่งสมาธิยังดุงนึกดวงไม่เคยออกเลยแข็งแรงยังนึกไม่ออกเลย ไอ้ตอนพังงาพังงาไปนึกอะไรออก เอาตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยแล้วตอนนั้นจะหมดแรงมันนึกอะไรออก ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องซ้อมในตอนแข็งแรง ซ้อมตอนป่วยเนี่ยป่วยต้องซ้อมใช่ไหวไหม ไอ้ตอนป่วยเนี่ยเป็นโอกาสดีซ้อมเนี่ยตบะแก่กล้าไหม ไม่ใช่นอนไปป่วยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องโอ้ยแล้วให้นั่งสมาธิ เผื่อไปก็ไปดีเลยนี่ไง นี่ไม่ต้องซ้อมนะไม่ซ้อมไม่ทันหรอก นั่นแหละแต่ถ้าไปดีนะโอ้โหไปดีไปเทวดานี่เราจะรู้ว่าการตายนี่น่าตายเพราะอะไร ไปสู่ที่ดีกว่า เราต้องดีใจวันนี้มามาแล้วหรือวันตายมาถึงดีใจยิ้มทั้งวันเลย ทำไมเธอยิ้มจะได้เป็นเทวดาแล้ววันนี้ อ้าวถูกไหมถ้าไม่ตายเป็นเทวดาไม่ได้ถูกไหมล่ะ มันต้องตายก่อนจะได้เป็น แต่ถ้าชิงตัวตายไปนรกต้องตายตามเวลาเรารู้แล้วมันมาถึงโอ้ดีใจมากโอ้โหหล่อเบื่อกายนี้ตั้งนานแล้วจะได้กายใหม่ อย่างคุณยายนี่นะงอมๆข้างบนกลับไปนี่นะเป็นสาวสิบแปดเลย ข้างบนนี้ถ้าเป็นเทพนารีนี่สิบแปดเป็นพันล้านปีนะสตาร์ไว้เทวดานี่ไม่มีเด็กไม่มีแก่มีแต่หนุ่มสาว เนี่ยใครเนี่ยฝ่ายชายงอมงอมกลับกันก็เป็นหนุ่มรอบสอง กลับไปหนุ่มเลยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเพราะเทวดานี่ก็หนุ่มกับสาวแต่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้าวดีสิ แล้วหุ่นเขาดีนะเทวดาเนี่ยทั้งทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงหุ่นดีมาตรฐาน สามารถประกวดได้มิสยูนิเวิร์สทุกคน ข้างล่างบางคนหุ่นใครตุ้มตาตุ้มตุ้ยทนไว้เองไม่กี่ปีเนี่ยหุ่นดี มันตายไม่ต้องกลัวหรอกดีใจแต่นั่งใสๆเลยจะได้หุ่นสวยขึ้น นี่ไง แต่ถ้าไม่เตรียมตัวกลัวตายกลัวทำไมบางคนกลัวตายกลัวทำไม ตายนี่จะเป็นเทวดาไม่ต้องกลัวแต่เตรียมตัวให้ดีสิเตรียมตัว เตรียมเปลี่ยนภพ เราจึงต้องซ้อมไงซ้อมมันทุกวันทุกวันนั่งใสๆเผื่อมาตอนไหนเราก็ไม่รู้ ไม่รู้มีกรรมใครมาตัดรอนก็ไม่รู้ระหว่างผู้เทศกับผู้ฟังใครไปก่อนใครก็ไม่รู้ อ่าถูกไหม เราไม่รู้ว่าปีหน้ามาคุยกันใหม่เนี่ยใครไปก่อนใครเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวก่อนนี่ไงเตรียมตัวมันตะเลย หลวงพ่อจึงสอนไงลองทุกวันนะนะกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายเห็นไหม เห็นไหม นั่นแหละเราก็เตรียมตัวเออใช่คุ้นแหละ ถึงคราวนี้เตรียมตัวถูกอ๋อมาใช่ไหมอ่ามาแล้วถึงเวลาเราแล้วเราก็หลับตา ช่วงนี้ระวังเนี่ยสักลูกหลานถึงคราวนี้นะห้ามพูดไม่ดี ไม่ใช่มาทวงมรดกต่อหน้าเรานี่ก็ไม่ตายพ่อยังไม่แบ่งมรดกเลยช็อกตายพอดีเลย ไอ้นี่มันต้องโน่นให้เขาเนี่ยพูดดีๆใส่กรอกเราเนี่ยให้พูดถึงบุญ นี่ถ้าเราไม่มีลูกหลานดีๆเนี่ยเราล็อกห้องเลยติดดาวทำเปิดเองลำโพงดังๆขังเลย เนี่ยดูหลวงพ่อดีกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไปเป็นสวรรค์ก่อนแล้วค่อยมาเปิดห้องเรา อ่ะเผื่อเขาบอกไม่เป็นถูกไหมเมื่อบอกไม่เป็นดูเองก็ได้ถูกไหม ติดไปเลย เอ็ม พี สาม ก็ได้ฟังมันทั้งวันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง เอาเอาเตรียมตัวสิฟังหลวงพ่อแล้วสบายใจใจใสฟังคนอื่นแล้วขุ่นมัวแล้วก็ปิดเสียงไม่ฟัง ตอนนี้เราจะไปเป็นเทวดา เราอยากอยู่นานแล้วก็สักใหญ่หน่อยเพราะนั้นสายเป็นพิเศษ อ่าเราก็ต้องเตรียมตัวสิต้องรู้ตัววันไหนมาถึงเนี่ยเตรียมตัวนะ อ่าหรือกำลังนั่งขับรถสิบล้อมันแหกโค้งมาพอดีอ้าวมาถึงก็ใช่ไหมอ่ะหลับตาเลยสัมมาละหัง ตุ้มเดียวกับวิมานเลย อ้าวเราก็ไม่ตกใจอ้าวเอามาเลยเนี่ยโอ้กรรมมันมาแล้วเหรอเอามาแล้ว ครับมามาแล้วหังแล้ว อ้าวไม่ชนฮะอยู่ได้อีกวันนึงอยู่ต่อไปก่อน อ้าวเราก็ต้องรู้ตัวสิว่าเราก็ไม่รู้ทำอะไรมาวันไหนมาตุ้มเติมตุ้มตามวันไหนก็ไม่รู้ เราก็เอาว่ามันมีเหตุมันดูแล้วน่าหวาดเสียวเราก็ทำสมาธิก่อน อ่ะมันมาตอนไหนก็ทำสมาธิเลย เตรียมตัวแล้วช่างมันแล้วไปแล้ว เตรียมตัวนะแล้วถ้าไม่เตรียมตัวเนี่ยบางทีโอ้โหมักไปไม่เคยดี หรือบางคนไม่ซ้อมไว้ก่อนแม้จะทำบุญเยอะแต่วันสุดท้ายเตรียมตัวไม่เป็น มันเศร้ามั่ง นั่นแหละมันทำให้หมองลงแล้วก็เลยเนี่ยขึ้นไปไม่สูง แทนที่จะไปอยู่ชั้นบนมาอยู่ตามนู่นเป็นผีบ้านผีเรือนมั่งบางทีเหมือนคนไทยก็เรียกไงก็คือปุมมะเทวดา นั่นของจีนก็เลยตีโจเอียก็คือปุมมะเทวดานั่นแหละเขาเห็นปู่ย่าตายายที่ยังสิงอยู่ตรงนั้น คือก็เป็นเทวดาหรอกไม่ใช่ก็เคยเกิดแล้วแหละแต่ว่าเทวดาชั้นต่ำสักต่ำมากอยู่ตามบ้านมนุษย์ ไม่สามารถมีวิมานตัวเองได้ต้องอาศัยบ้านมนุษย์อยู่คือสักต่ำเพราะฉะนั้นเองนี่นะคนเขานึกโอ้ไหว้ปุยตยาก็ใช่ก็คือภูมิเทวดา แค่นั้นเอง ถ้าอากาศเทวดาก็สูงขึ้นหน่อยวิมานก็เหนือมนุษย์ไปเยอะ ถ้าไปอยู่ชั้นต่างๆก็นั่นแหละ ถาวรหน่อย เพราะฉะนั้นเองก็ปกติไอ้ผีก็คือเนี่ยที่ไม่ได้ไปเกิดก็ตายแล้วเป็นผีก็ปกติก็เยอะ นั่นแหละก็ไม่ต้องไปกลัวหรอก ใครเห็นผีก็ดีเสร็จแล้วเรานี่มีบุญเยอะเราก็แบ่งไปเลยเขามาขอเราแค่นั้นแหละ ไม่ต้องตกใจเขาควรจะมาขอเราเนี่ย นะว่าไปเลยนะถ้ามา เนี่ยเราจะให้แต่ไม่ต้องปรากฏตัวหรอกใช่ไหม ให้อยู่แล้วไม่ต้องมาปรากฏมาก นั่นแหละก็แบ่งสิแบ่งไปเรื่อยๆนั่นแหละถ้ามาให้ดูนะไม่ไม่แบ่งนะขู่ไปเลย นั่นแหละ นั่นแหละชอบให้แต่ไม่ต้องไม่ชอบดูไม่ต้องมาปรากฏตัวหรอกไม่ต้อง อย่างนี้ไงแล้วก็รู้สูตรสิ ใช่ไหมล่ะรู้สูตรซะก่อนนี่แหละ เพราะฉะนั้นเรื่องตายนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราก็ต้องเตรียมตัวนั่นแหละสักวันก็มาถึง แต่สำคัญนะถ้าตายแล้วเนี่ยใครตายดีคือประสบความสำเร็จ เพราะว่าได้เป็นเทวดา ได้เป็นทิพย์สมบัติก็ถือว่าได้คว้าทิพย์สมบัติคือเป็นมนุษย์ที่ประสบความสำเร็จ คือตายดีนี่คือสำเร็จไง ถ้าตายไม่ดีมนุษย์ที่ล้มเหลวนะโอ้อยู่โลกมนุษย์เป็นเศรษฐีตายแล้วตกนรกนี่คุ้มที่ไหนเนี่ย มันมีอยู่รายหนึ่ง case study เจ้าญาติพี่น้องก็ส่งมา บ้านเขาตระกูลเขาขายทองทุกคนเลยพี่น้องมีหลายร้าน ทีนี้มีวันหนึ่งร้านของน้องชายมีโจรมาปล้น แล้วก็ ยิงน้องชายตาย เนี่ยน้องชายคนนี้เป็นคนที่เหนียวที่สุดในบ้านไม่ค่อยทำบุญ แล้วก็มีกรรมพิสดารอยู่อย่างหนึ่งคือชอบฆ่าจิ้งจก เฉพาะวันศุกร์ วันจันทร์ถึงเสาร์นี่ให้อภัยโทษ แต่วันศุกร์เป็นต้องฆ่ามันทุกตัวนั่นแหละเพราะฉะนั้นเองนี่นะก็ฆ่าเยอะ แล้วคนคนเหนียวด้วยพอเราเหนียวเวลาตายเนี่ยเราห่วงสิ่งไหนจะอยู่ตรงนั้นเองปกติถ้าเราห่วงสมบัติก็ไปอยู่ไปเฝ้าสมบัติต่อ จึงไม่ห้ามห่วงสมบัติไงถ้าเราหามาเราห่วงก็ไปเฝ้าต่อบางทีก็เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไม่ไปเกิด เนี่ยก็เลยเนี่ยแล้วกรรมที่ฆ่าจิ้งจกก็เลยเนี่ยพอตายจากมนุษย์เสร็จกลายเลยไปเข้าท้องจิ้งจก เฝ้าร้านทองต่อ จากเจ้าของร้านทอง สามารถดำเนินชีวิตยอดเยี่ยมมากกลายเป็นจิ้งจกเฝ้าร้านทองเนี่ย คุ้มไหมไม่คุ้มเลย สู้อย่างนี้จนดีกว่า อุตส่าห์เป็นเจ้าของร้านเราหวงสมบัติหามาเราหวงสุดท้ายก็ไปเฝ้าต่อแค่นี้ พระเจ้าอย่าไปหวงสมบัติอันตรายนะไม่ต้องหวง เราให้หามาให้ใช้สร้างบารมีถ้าหวงก็ไปเฝ้าต่อ ไม่ต้องหวงรีบๆใช้ใช้เพื่อสร้างบารมีใช้เพื่อเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวต่อธุรกิจแล้วก็ใช้เพื่อบุญ พอเรามีบุญแล้วมันก็ไปงอกเองไม่ต้องไปห่วงหรอกเยอะกว่าร้านทองตั้งหลายล้านเท่ามันอยู่ข้างบน ไปห่วงทำไมห่วงก็ไปเฝ้าร้านสุดท้ายมีกรรมด้วยก็ตัดรอนไปจิ้งจกเนี่ย เนี่ยเราต้องระวัง ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมเรื่องขำจริงแต่ว่าโอ้โหเรื่องจริงเห็นไหม จากเป็นมนุษย์นี่ไปเป็นจิ้งจกคิดดูเนี่ยถอยหลังเลยนะ เพราะอะไร นี่ไงกรรมที่ไปฆ่าเขามาเยอะ กับกรรมหวงสมบัติเราอยู่ตรงนั้นแหละตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเป็นจิ้งจกอีกนานเนี่ย นี่เพราะไม่รู้ไม่รู้ว่าเวลาตายนี่ทำยังไง ไอ้เราต้องเตรียมตัวนะนี่ดีนะมาเป็น นักเรียนฝันในฝันวิทยาเนี่ยหลวงพ่อจะให้เตรียมตัวทุกวัน เนี่ยโชคดีไม่มีใครมาบอกหรอก ตายก็ไม่น่ากลัว ตายแล้วไปไหนต่อก็รู้อีก เนี่ยชัดเจนนะฟังชีวิต ถ้าเราเราสร้างบารมีดีก็อยู่สองภูมิเนี่ยจาก สวรรค์แล้วก็มนุษย์มนุษย์แล้วก็สวรรค์ เนี่ยจนกว่าชาติสุดท้ายที่เรามีบารมีแก่กล้าก็กลับพระนิพพาน ถ้ายังก็อยู่สองภูมิพอขึ้นก็ข้างบนลงข้างล่างพอแล้วอยู่อยู่นี่แหละ แต่ไปนรกไม่ไป นั่นแหละแต่ถ้าเราไม่เจอครูดีไม่คนรู้จริงบางทีลงนะ บางทีรวยจริงแต่ไม่มีธรรมะก็ขาดทุนเพราะคนเรานี่นะเธอก็ไม่ถามมาเจอธรรมะบางทีแม้ใจมันมืดแล้วเนี่ยสมบัติสามอย่างจะเป็นวิบัติ บางคนรวยเสร็จไปตั้งคลับตั้งบาร์ขายเหล้าโอ้โห อย่างนี้จนดีกว่าพอรวยแล้วบาปเยอะขึ้น มอมเมาเขาให้เขาบาปเยอะ ตัวเองได้ตังค์แต่ว่าเนี่ยเชื้อบาปมันเยอะขึ้นต่อไปจะลำบากมาก สู้อย่างนี้จนดีกว่า นะบางคนแข็งแรงไปก่อการทำเข็นไปทุบตีเขาทำร้ายเขาปล้นเขาอย่างนี้เหลือเป็นโปลิโอนอนบนเตียงดีกว่า ก็แข็งแรงไปทำบาปทำทำไม ให้มาทำความดี หรือฉลาดเนี่ยผลิตยาอีขายอย่างนี้ ก็เป็นความไร้ที่เป็นภัยต่อตัวต่ออนาคต เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะรวยจะก็อาศัยใจที่ใสไงจำเป็นไง ถ้าใจมืดแล้วมันก็ผลิตความชั่ว ในการได้ธรรมะเขาให้เจอธรรมะฟังธรรมเนี่ยมันจะได้รู้วิธีฝึกใจให้ใส เพราะธรรมะพระเจ้าทุกบทเนี่ยมุ่งน่าจะฝึกใจให้มนุษย์ใสหมดเลย ทำข้อไหนก็จะใสขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะใจใสเนี่ยมันเป็นเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ นั่นแหละเห็นไหมละชั่วทำดีทำใจผ่องใส คำสอนกี่ข้อจะย่อยย่อยย่อยแปดหมื่นสี่พันข้อก็มุ่งที่ฝึกใจให้ใส ถ้าใจใสมนุษย์ฤทธิ์เยอะ นั่นแหละจะเป็นมนุษย์ในโลกนี้ก็ จะทำความดีได้มากจะดึงสมบัติก็ได้เยอะเพราะใจใส เนี่ยเพราะฉะนั้นเองเห็นว่าจำเป็นที่เราต้องฝึกใจใสบ่อยๆที่เราฝึกนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเป้าหมายทีเดียวแหละ แต่ยังให้ฟังเราต้องการใจใสอย่างเดียวแต่ว่าต้องทำหลายอย่างไง เราไม่รวยก็ใจไม่ค่อยใสมักขุ่นมัว คนจนไม่ค่อยอารมณ์ดีหรอกลองจนดูก็ได้อารมณ์ไม่ค่อยดี นั่นแหละเพราะนั่นเองมันขุ่นมัวบ่อยไม่ค่อยใสหรอก เราจะต้องรวยเพราะอะไรวะจะได้ใสง่าย นั่นแหละรวยเนี่ยไม่พอมันต้องแข็งแรงด้วย ถ้าคนป่วยไม่บ่นเก่งเนี่ยยิ่งคนเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งแล้วก็โหยหวนเนี่ยก็อารมณ์ไม่ดีเพราะอะไรเจ็บป่วย แข็งแรงอารมณ์ดีพอมันเจ็บอารมณ์ไม่ดีเห็นไหม เราก็ต้องแข็งแรงนะก็ต้องมีศีลนั่นแหละ เราต้องรวยต้องแข็งแรง นั่นแหละ เพื่อมานั่งสมาธิ อย่างนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีอันอันแรกเลยยาก นั่นแหละบางคนบอกโอ้ ทำบุญเหรอ ไม่ต้องทำทานหรอกนั่งสมาธิอย่างเดียวก็ได้บุญเยอะกว่าถูก แต่มันไม่มีอารมณ์นั่ง บางคนสอนหรอกโอ้ไม่ต้องทำทานหรอกไม่จำเป็นไม่เข้าใจ ลองจนสิมีอารมณ์นั่งมาลองจนดูสิ ในห้องนี้ก็เคยรวยแล้วเคยจนจนแล้วเป็นยังไง อารมณ์ไม่ค่อยดี จะไปนั่งยังไงหลับตาหลับไม่ลงนั่นแหละพรุ่งนี้เจ้าหนี้มายืมอยู่อยู่หน้าบ้านแล้ว มันต้องอารมณ์ดีก็อย่างนี้ก็ต้องทำ เนี่ยจริงๆเราต้องการอย่างเดียวแต่ต้องทำหลายอย่างมา เป้าหมายจะไปพระนิพพานต้องรู้เรื่องว่าเออมันเดินทางไกลนะ จำเป็นพอเราเข้าใจนะเออเราจะรู้คุณค่าชีวิตในโลกมนุษย์จะหวงแหนเอาไว้ นั่นแหละจะทำยังไงให้มันมีคุณค่าทุกวัน จะทำอย่างไรให้กายเราเปลี่ยนเป็นบุญนี่แหละนี่จำเป็น ถ้าเราเป็นเป็นนั่นแหละไม่เปลี่ยนแล้วขาดทุน ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็เดี๋ยวก็ไม่ทันแก้ไขอะไร เพราะนั้นให้เข้าใจนะ